ศรีสะเกษแทงขึ้นมาอาครับโอ้โหสวนขึ้นมาหลุดแล้วครับมาคนเดียวเข้าเขตโทษทะลุไปแล้วแล้วปาดมาแล้วสกัดเข้าประตูตัวเองไปครับ โอ้เป็นทีมเยือนศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับบุกมานำ หนึ่งศูนย์ ครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของประภาวิทย์เจริญทัศน์ครับเนี่ยดูครับจากจังหวะบุกอยู่ดีๆแท้ๆครับ ศรีสะเกษตัดได้แล้วแทงทะลุขึ้นมาแล้วจากครึ่งสนามครับกระชากมาคนเดียว ลูกนี้ครับโอ้โห แล้วปาดเบียดกันจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วยครับณรงค์เอามาได้ วัฒนา วัฒนาโดนสไลด์แย่งมาได้ครับอาครับศรีสะเกษหาบอลบุกขึ้นมาครับ ภีมวัฒน์ได้เปิดศีรษะมงแต่งได้แล้วเปิดมาได้ลุ้นเลยครับพุ่งโมโห super save เลยครับ
ขึ้นมาอีกครั้งของศรีสะเกษนะครับอภิสิทธิ์จะยัดมาซัดด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เคยเป็นถึงอดีตทีมชาตินะครับแล้วก็ อายุอานามนี้แทบจะเก่าสุดในสนามแล้วแหละครับ
เปิดย้อนกลับมาแล้วติด ซ้ายจ่อๆแล้วบอลโอ้โหค่อยๆไหลเข้าไปเลยครับโอ้โห และเป็นทางด้าน หมายเลขสองครับอภิ หมายเลขยี่สิบครับพิมพ์วัด ผู้ที่ทำประตูให้กับ
นี่ครับจังหวะนี้ครับ
ศรีสะเกษ
เดชาเปิดไปเสาไกลเทเลโอเจ้าจอลูกนี้ สามอีกครั้งหนึ่ง สามอีกครั้งหนึ่ง เอาลูกนี้คนซ้ำนะครับ คนซ้ำ
ทะลุตรงนี้ไม่มีธงครับ ภีมวัฒน์เข้ามาแล้ว
เอ้าส่งขึ้นมาลูกนี้ยังไงลูกนี้โค้งเน่งๆเอ้าเรียบร้อยครับนาทีสุดท้าย
เรียบร้อยครับ
วันครับยังได้ลูกครับ คาซิโอส่งให้หมายเลขยี่สิบลูกนี้บอลเล่เต็มเท้าชนคานอีกครั้ง โอ้ย คาซิโอพักอกลูกนี้ให้กับเสกสิทธิ์เอ้าหลุดแล้วครับพีมาวัดหรือเปล่าครับพีมาวัดหรือเปล่ามีคนไหมโอ้ยโอ้ยคาซิโอครับคาซิโอลุยอีกแล้วครับ
พิสิทธิ์เจาะมาแล้วไม่ล้ำด้วยครับสอดแทรกขึ้นมาพีมวัฒน์ยังเก็บได้ตรงกลางมีวรนาถและวรนาถมาที่เสกสิทธิ์ปั่นลูกนี้
ทำเกมขึ้นใหม่ของศรีสะเกษเปิดยาวลูกนี้ขึ้นมาครับ โอ้โหได้โขกครับโอ้ ลูกนี้ครับ กรรมการ
ตัวเร็วๆของทีมเราก็ ถือว่างานหนักมาแล้วครับ ภีมวัฒน์ เสกสิทธิ์เปิดเข้ามาวิ่งมาโขกเดียวเดียวโอ้โหติดเซฟของใช้ความขยันครับไปแย่งบอลมาแล้วสกิดต่อนิติพัฒน์อีกทีหนึ่งหลุดเข้ามาในกรอบแหมจะล้มอยู่แล้ว <laughs> พิทักษ์พงษ์แต่งเข้าในเอาไปหาคู่แข่งยัง พลิกกลับมาโอเคยังไม่เสียบอลครับแต่ไม่ทันขาดคำเป็นภีมวัฒน์สกิดออกไปที่นิติพัฒน์แต่งบอลแรกโชคดีแต่งบอลแรกไม่ดีครับแหม นี่แหละครับความโชคดีที่ผมบอกครับแต่งบอลแรกไม่ดีนะครับอดขึ้นนำ สองศูนย์ ครับแล้วยิงออกไปครับ
โอ้ใช้ความขยันครับนิติพัฒน์ไปแย่งบอลมาจากธนาวุฒิแล้วตัดหลังนิดนึงจ่ายไซก้อยมาหลุดมาได้กรอบโอ้ต้องชมทางด้านทวีโชคครับแล้วก็ทีมกันเข้ามานะครับ อยากให้มุม
โอ้โดนลุมสองสามเลยนะครับ แม่
ยกมา บอลเพชรทำได้ ดีครับลูกนี้ตัดบอลมาที่ทัศกรทัศกร มาที่ ลูกนี้
อ่าแย่งลูกครับโดนแย่งลูกไปได้ครับศรีสะเกษแย่งลูกไปได้โอ้โห แต่โดนครับโด
สนามใหม่วันนี้นี่พังเลยครับเปิดเร็วมาเอาแล้วครับพี่มดยิง
กลางสนามเลยนะครับ
แล้ว วันธนะไม่ผ่านนรงกร ต้องกล้า
ไปแล้วครับโอ้โหสุภกิจประเต็งโอ้โหฝั่งนู้น พาบอลขึ้นมาเอ้าลูกนี้โอ้โหโดนน้ำสกัดไว้ได้